ครับ สวัสดีนะครับผม คลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะครับ อ่า คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ หรือแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กพิมพ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ เช่นเนี่ยผมกดพิมพ์นะครับ กดอะไรไม่ได้เลยครับ แต่มีเสียงตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ยครับ อ่า ผมมีวิธีแก้ให้นะครับผม อ่า ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ This พี ซี นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือเขาเรียกอย่างว่า My Com นั่นเอง แล้วก็ให้มาดูมุมซ้ายตรงนี้ครับ ที่เป็นอักษรชี้ไปทางขวานะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลย อ่า หลังจากนั้นให้เราไปที่ Control Panel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้า Control Panel โดยที่เราใช้แป้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เรามาที่ Ease of Access นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาคลิกตรงนี้อีกทีครับ Ease of Access Center
Always scan this section.
หลังจากนั้นให้เรามาที่ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์คีย์บอร์ดนะครับ หรือแป้นพิมพ์ตรงนี้ครับ Make the keyboard นะครับ อ่า ให้คุณผู้ชมมาที่หมวดหมู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ให้เรามาดูเลยนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ถ้ามีติ๊กถูกแบบนี้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คีย์บอร์ดของเราพิมพ์ไม่ได้ครับ ให้เราติ๊กออกครับ ติ๊กออก นี่นะครับ ติ๊กออกแบบนี้นะครับ แล้วให้เหลือแต่ติ๊กถูกอันนี้เอาไว้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เราไปที่ด้านล่างนะครับ กด Apply หนึ่งครั้งนะครับ กด Apply เสร็จนะครับ กดโอเคนะครับ
Always scan this section.
หลังจากนั้นลองพิมพ์ดูครับ เห็นไหมครับ แป้นพิมพ์กลับมาใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับ แก้ปัญหาคีย์บอร์ดของเรานะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ หลาย ๆ ท่านเป็นนะครับ เกิดจาก อ่า
Start magnifier.
เกิดจากเราไปติ๊กถูกตรงนี้ครับ เนี่ย มันเกิดจากตรงนี้เลยนะครับ หรือแป้น อ่า เป็นปุ่ม Num Lock อะ มันค้างอะครับ เลยทำให้มีติ๊กถูกขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ย อ่า เลยทำให้ระบบหรือระบบ Windows นะครับ มีการติ๊กถูกขึ้นมาออโต้อัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เลยทำให้ระบบล็อกแป้นพิมพ์ไม่ให้เราพิมพ์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นระบบนะครับ ถ้าพิมพ์แล้วมีเสียงตึ๊ดๆๆขึ้นมานั่นแหละครับ เป็นที่ระบบ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ แต่ถ้าพิมพ์แล้วไม่มีเสียงตึ๊ดๆๆแล้ว อ่า พิมพ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ แล้วไม่มีเสียงตึ๊ดๆ นั่นแสดงว่าอาจจะเป็นที่แป้นพิมพ์หรือตัวฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนหรืออาจจะเป็นที่สายแพสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ถ้าถ้าสำหรับคอมพิวเตอร์อาจจะเกิดจาก อ่า สายหลวมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเช็คกันดู แต่ถ้าเป็นพิมพ์แล้วมีเสียงตึ๊ดๆขึ้นมา นั่นเป็นที่ระบบแน่นอนนะครับ ให้ใช้วิธีนี้แล้วรับรองใช้ได้ผลแน่นอน โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ